สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปป้องผ้าวาดีครับนี่มื้อนี้ก็ถึงฤดูกาลใส่เบ็ดนะครับเนาะ ก็อันนี้ฝนตกวาง
โอ้บอกควายเอ้ย
สองสามมือนะครับพี่น้องน้ำก็บ่หลายดอกแต่ว่าก็สิมาใส่ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปลาพี่น้องนี่ครับเป็นอ่าวปลาเขาเอิ้นห้องน้ำห้องน้ำนี่ครับแถวนี่ ปีกายก็เคยมาใส่กับพ่อได้อยู่ได้กิน อันนี้เริ่มฤดูกาลเลยครับนี่น้ำไม่มาใส่ร่องเมืองครับเนี่ยครับมากับเด็กหน่อยสามคนครับน้องป้อง
สามคน
ไปครับไปไปใส่ใส่เยี่ยหัวกับเชียงขี่กี่เดียนครับมื้อนี้
ปักปัก ยัง
โอเคนะครับหลังแรกน้องป่องกำลังจัดการใส่อยู่นะครับพี่น้อง หลังแรกน้องป้องใส่ไปแล้วนะครับ เหี่ยหัวครับพี่น้องหลังแรกหลังที่สองมาเสียบนี่ได้ปะกะนี่ นี่ เสียบไปไกลเนี่ยเออ ครับหลังที่สอง หลังที่สองก็จะเสียบนี้แล้วครับ เดี๋ยวแรกก็มาลุ้นกันครับถึงฤดูกาลก็ออกล่าครับ อันนี้น่าจะเป็นเขาหน้าปังพี่น้อง เขาหน้าปังครับ กำลังถอกไก่สิได้เกี่ยวแล้ว ใส่ลงไปบ้างละใส่เรียบๆผู้แท้เล็กน้อย ใส่ไปเลยจ้า เห็นไหมเจ้าเห็ดปลาหมองขึ้นมองดัดปลาไปตอนน้ำตอนนั้น ตอนนั้นนั่นปลามันโดดเห็นบ่อยู่ข้างหน้าเห็นบ่ เขาเอิ้นมีหยังก็
ดังดู
ด่างโดดดิ
เขาเอิ้นมุ้งเต้น
เออนั่นเด้เอาใส่ดักปลาไป
แม่นดังโดดได้ นี่เป็นตัว
อืม
มันเป็นดังอยู่
ด่างโดดบ่นั่นน่ะปลาคอนไปท่ายหัน
อือ
เห็นบ่ครับพี่น้องขาวๆน้องป่องบางเงินมันเป็นนั่น ยังก็ป่องป่องไว้ยังก็มุงโดดไปดิ ด่างกระโดดปลาครับปลามันนี่กระโดดขึ้นมามันนี่มาฆ่าหมู เดี๋ยวยามเช้าเพิ่นก็สิมาหยิบเอาเดี๋ยวผมสิพาไปเมืองไกลๆครับ เดี๋ยวผมสิพายามไปเมืองไกลๆนี่ครับพี่น้องมันนี่เป็นแบบนี้ครับนี่ แสดงว่าปลาโดดขึ้นดีจนว่าเหลียงหมดนี่ครับนี่ เพิ่นก็สิใส่ไว้จังซี่ยามนั้นปลามันก็สิโดดขึ้นมามันก็สิมาฆ่านี่ครับนี่ ตรงนี่ตรงนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ตรงนี่มันตกลงไปมันเป็นผงอยู่เนาะปลามันก็ขึ้นมาว่าได้ครับยามเช้าเขาจะมาเก็บเอา เนี่ยอันเนี้ยแสดงว่าปลาเขาดีครับนี่สีจนว่าเหลียงนี่ครับนี่เห็นปะ สีเหลียงไอ้ห้อยเลยครับ
จะไปเสียบเมียเขาโจว่านั่นน่ะ
ใส่หมด พอดียางกลับขึ้นมาพี่น้อง ได้ตาหนคอหน่อยตัวหนึ่งใส่ก็ด้วย ตัวน้อยๆไม่ต้องรุนนี่แหละครับดำไม่ใช่เอาว่างลงพื้นก็ได้
มันก็เลี้ยงนี้
ว่าเรียนนี่ครับปลาคอหน่อยตัวหนึ่ง ยามกลับขึ้นมามันบ่ทันนี่ตัวใหญ่ดอกปลาน่ะนี่มีแต่ตัวซ้ำนี่แหละ
มันโตซ้ำหำ
ตัวซ้ำหำมีกันเหรอหำมีทอนี่ก้อยนี่ <laughs> มันใหญ่กว่าหำมีตัน
อืมไอ้เจ้เอาไปไว้ขวานน้ำ
ไปยางไล่กับเพื่อนไว้ต่อ ที่ถ่ายอยู่นี่ดอกว่าไปน้ำได้
ไล่อยู่เหี้ยน
นี่ครับ ป้องกับยางมากแล้วครับหลังจากไล่ไป ไอ้ไส้เบ็ดเหรอไส้หมดนะครับยางไล่ยามกับขึ้น ไส้ยิบหาหลังครับ ไส้แค่ยี่สิบห้าหลังคือมาใส่ร่องเมืองป่าร่องเมืองน้ำไม่สิครับว่ามันมีป่าบ่อันนี้ก็ได้นะครับได้มาอีก ได้มาเพิ่มอีกสองโตนะครับปลาคอ แล้วก็ปลาไหลเห็นปะเอาที่สูงเลยนี่ครับ เบ็ดยี่สิบห้าหลังยางกับขึ้นได้ได้สามโตแต่ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง
นี่ เอาไว้ นี่ อันนี้นี่นี่
เธอเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวมาแรงก็สิกินข้าวแรงอย่างนี้สิมายามนะครับ อันนี้บ่ได้ใส่หลายหลังครับใส่ยี่สิบห้าหลังคือมาใส่ร่องร่องร่องเมืองน้ำร่องเมืองน้ำไม่ ว่ามันจะมีปลาบ่กับก็ถือว่าก็โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงมามาเมืองกันไหมเนาะครับเนาะสิเขาเมียบ้านก่อน อ่าเห็นแล้วกินกินข้าวแลง โอเคนะครับสำหรับคืนนี้หลังจากกินข้าวตอนนี้จักทุ่มปะ ประมาณสองทุ่ม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสองทุ่มครับ หลังแรกนะครับว่ามีหยังเกิดขึ้นเฮียหมด กับปูกินครับ <laughs> เสียบเฮียครับ วางเขาเล่นกันนำไปสามแต้มครับเบ็ดยี่สิบห้าหลังบ่ใส่หลายครับใส่ทดสอบมึงน้ำไม่ซื้อพี่น้อง ใส่ทดสอบมึงปลามันบืนมาจากก็เอาเบ็ดลงอีกจากกุดจากว่างซื้อดอก หลังนี่โกงโหนคุณคุณไล่เข้าไปมันติดอยู่ติน โกงโหนเลยพี่น้อง
บ่เที่ยว
หลุดบ่ เป็นเบ็ดยืนบ่ โอ้โกงโหนเลย หลุดครับพี่น้อง มันกินย่ำมาแรง นี่แหละสไตล์มันกินมันกินมากินย่ำมาแรงเนี่ยหลุดไปแล้วครับ เมื่อหลังต่อไปครับบัดนี้โอ้หลังนี้ก็หดกงลงนะครับพี่น้อง คุณนะมึงเบ็ดเนี่ย คุณนะ กันว่าเขาฟัง
รู้เลยล่ะ
มันมายั่งดอกครับหลุดหลุด เฮ้ยเบาๆหลุดอีหลี ปลาไหล นั่นเห็นโตยุ่น นั่นเห็นปะ
อะไรงู
ปลาไหลนั่นไหมไอ้เห็นเห็นโตยุ่นมันไหม ปลาไหลเห็นบ่อน
เกี่ยวพี่ง่าย
มันขาดแต่ว่าปลาไหลมันโคตรงงอยู่นะนั่นน่ะปลาไหลอ่ะ นั่นน่ะปลาไหลมันตายแล้วนั่นน่ะ
ขึ้น
จับเอาปลาไหมมันจะไปก้อนนิ่นไหม
ยังยังยัง ขาด
เออเฝ้าเอาปลาไหม เอ้ยเออนั่นแหละจับขึ้นมา มันดิ้นยังมันตายจับเดียนเนียน จับเนียนเนียนด้านหลุดดิ้น จับเนียนเนียนได้พัดต่อต้นกับตัวแรงจับเนียนเนียน จับเนียนเนียน เห็นว่าน่ะนี่มันติดปลาไหล
เบ็ดขาดไม่ใช่
เบ็ดขาดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ก่อนถุงก่อน เบ็ดขาดมาจับขึ้นสั้นไว้ ซักไว้เออไปมั่งหลังต่อไป นั่นปลาตัวหนึ่งติดเบ็ดยินเนิบๆยิน แถวแถเล่นใส่ยืนมาอยู่สิน อันดับติดยินไอเห็นเนิบๆยินยายมังกรโนวเสีย นี่ละ
นี่แค่ไหน
ติดอีหลี แม่นปะ แต่เริ่มเริ่มฝ่าเอาหน่อยนึงนึงปลาดุกดิ้น อุ้ยหลุดหลุดหลุดนี่หลุดเด้อ
ไปถึง
ปลาปลาเข็งแม่บักใหญ่ที่ละ เหยียบเลยติ
ยังไง
ปลาปลาเข็งใหญ่ปะ ปลาเข็งครับพี่น้องปิ่งแสบปลาเข็งไข่ปลาปลาเข็งหางมันตัวนี้แท้ แต้มที่สองครับพี่น้อง สำหรับคลีนนี้ ครับกำลังสุดท้ายพอดีนะครับหลังที่ยี่สิบห้า ก็สรุปเนาะครับยามย่ำขึ้น ก็ได้มาสองแต้มปลาไหลตัวหนึ่งปลาเข็งตัวหนึ่งครับ เบ็ดยี่สิบห้าหลังเป็นการทดสอบที่ว่าผ่านพ่อใส่ได้อยู่ครับสำหรับเสาร์นี้นะครับอากาศโคตรดีเลยครับเมื่อคืนฝนตก น้ำเต็มกันหน้าเลยครับพี่น้องงานนี่ นะครับฟังเสียงน้ำ ฟังเสียงน้ำ จอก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 อยู่นี่ครับ อากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลี คนนะ สดสดชื่นย่างแห้ง ครับหลังแรกน้องฟองกระยามไปแล้วครับไปครับมึงหลุนกันต่อครับหลังต่อไปเลยครับ ปลาก็กินนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าเอาท่านหลุดเมดครับโกงคงลงคิงนิ่งอยู่ขั้นเวท นี่ก็หลุดเรียบร้อยแล้วครับนี่ ยีบหาหลังแสดงว่าปลามีอยู่พี่น้องปลากินดีอยู่นี่ หลุดโกงโจงเก่งๆครับ เอาผู้ใดคือขี่ซาเล้งมาได้ไปหนูหน้าวิเศษสินดินมันวะ อีดี แม่เบื้องหลังเนี่ยป่องเอ้ย โป่งคงหนงเลยปะคอนี่ จุ่มน้ำเลยพี่น้องเอ้ยหุ่นให้มันยั่งอยู่ที่หำข้าวลงไปมันก็รู้อยู่ไต มันกินอยู่พี่น้องถือว่าผ่านอยู่ดีนี่ปลามีอยู่ ใส่เวทีหาหลัง สามหลังนี่เลี่ยงกันดุดเลยนี่ ย่ำเสา โกงคงโหนงเลยพี่น้องให้น้องปองเศร้าเหมือนกันมีปลาปะ เฮ้ย ให้มันตายอยู่ใต้น้ำใต้ปลา มันถึงมาหายใจว่าได นี่ปะพอไงปะ
อืม
โอ้หลุดพี่น้องเลย หลุดครับหลุด หลุดไปแล้วจ้ะเรียบร้อย พุ่นอ่ะจะนเบ็ดหมุนเล่นปะ
เด็ดขาด
เบ็ดขาด เบ็ดขาดเลยครับพี่น้อง เอ๊ะมึงเบ็ดขาดมือขึ้นหลังนี่หลังนี่มันนี่ขาดให้กันนี่ มือขึ้นหลังนี่ก็ขาดครับนี่เสียบไปเยอะนี่ หลังนี่ขาด
ไม่ใช่จะซื้อหลังขาดได้
เอามาขาดสองหลังเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ย เรียบร้อยไปต่อ โอเคครับปลาติดตอนเพิ่นดีดีครับตอนตอนเตียนอยู่ อยู่หันกับอันหนึ่ง
อย่างจะโตอยู่
สอง ปลาติดหมูตอน แล้วเช้านี้ก็แห้วนะครับบ่ได้แจ็คแต้มครับสำหรับเช้านี้
โตอยู่คนเดียว
สรุปนะครับเช้านี้ก็ไม่มีผลงานครับผมก็คือว่าแหละครับมาทดลองนำไม่ ทั้งเหยื่อกับเหมือนแตะมือขึ้นนี่แหละฮวกมันเหมือนแตะมือขึ้นนี่ครับว่าได้เสียบหลายหลังผลแล้วครับ ก็เลยว่าได้ปลาดอก ครับว่าเป็นหยังครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันเสาร์หน้านี่สิมาแก้มือใหม่หม่องเก่านี่แหละครับ พอฝนตกแล้วรู้สึกว่ามีน้ำแล้วรอ รอฝนรอน้ำอีกเล็กน้อย ก็สิพอดีครับปลาก็สิหลายแล้วแล้ววันนี้พี่น้อง โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ